490,000พี่แดน
เป็นเล่นนะเข็มขัดนาคเนี่ยนะ
ใช่ครับ
ขอดูก่อนนะเข็มขัดนาคตอก 50% มียี่ห้อด้วยครับอันนี้หัวเส้งเฮงเลยตอก 50% ยี่ห้อหัวเส้งเฮงเดี๋ยวไป close up เอา ปกติเข็มขัดนาคเส้นหนึ่งฮะที่เจอกันก็อ่านเนี่ยไอ้ที่จะเจอบ่อยๆนะ100,000แสนไปปลายถึง200,000เลยนะเจอบ่อยแน่200,000 200,000กว่ายัน300,000แต่เข็มขัด1เส้นที่เป็นเข็มขัดนาคเส้นนี้นะความยาวต้องมีแบบ
วัดมาได้42ครับ
42 ยาวมากเลยครับ42 นิ้วแล้วก็หนามากเส้นนี้เกือบครึ่งล้าน ใช่ไหมอีกนิดเดียวก็500,000เลยใช่ไหม
ใช่ครับอีกแค่หมื่นเดียว
ยังไม่เคยเจอนะถือว่าเป็นเส้นแรกที่เป็นเข็มขัดนาคที่ หนักและแพงที่สุดดีกว่าแล้วก็เปอร์เซ็นต์ที่ค่อนข้างดีเลยนะเดี๋ยวเอางี้เดี๋ยวไปเช็คเปอร์เซ็นต์ดีกว่าไม่เชื่อว่ะ เอ้ยตอก50ตอกปกตินะเข็มขัดที่ตอกไม่ว่าจะเป็น40หรือ50อันนี้แต่ตัวนี้ตอก50ของหัวเส้งเฮงเปอร์เซ็นต์ที่เราจะเห็นกันได้ก็ประมาณ40กลางๆปลายๆถูกไหม40 45 46อย่างเงี้ยฮะตอก50ถึง50ไหมอาจจะยังไม่ได้คิดผิดใช่ไหม
ไม่คิดผิดถูก
เอาจริงเลยไม่ได้คิดผิดนะ แสดงว่าจริงๆอ่ะเปอร์เซ็นต์ผมไม่ได้สงสัยว่าเอ้ยแสดงมันหนักมากๆเลยเนี่ยเอาเรื่องเลยเนี่ย เข็มขัดนาค1เส้นครึ่งล้าน ยังไม่เคยนะครับส่วนมากยังซื้อยังไม่เคยเจอราคาขนาดนี้ 45% 45% เดี๋ยวอีกจุดหนึ่งต้องนิ่ง เดี๋ยวผมขยับอีกจุดหนึ่งเดี๋ยวผมยิงตรงโลโก้เลยมาละจุดที่2 45ของก็ตึงจริงๆอันนี้ของดีจริงๆนะฮะแสดงว่าเส้นนี้ ถ้า 45% ตกบาทเท่าไหร่อ่ะลองคิดกับราคาทองวันนี้นะ54250คูณ656คูณ 45% 1,605 บาทคูณกับ 15.2 เข็มขัดนาคเส้นนี้บาทละประมาณเกือบ 200,000 เอ้ยไม่ 24,000 กว่า 24,000 ปลาย 24,500 บาทต่อบาทนะอันนี้ต่อบาทนะแล้วเส้นนี้น้ำหนัก20 บาท
20 บาทครับ
20 กว่าบาท
306 กรัม
20 กว่าบาทก็เท่ากับนั่นแหละ 500,000 พอดีเลย เอาเรื่องครับเส้นนี้ ทั้งสวยทั้งหนักแล้วก็ทั้งแพงอะถือว่าแพงที่สุดเท่าที่ผมเคยซื้อมาแล้วกัน
ลูกค้ามารับพอดี
อ่ะ เฮียไม่ปล่อยให้ผมได้ถ่ายเลยรีบมาจัดอ่ะโอเคเดี๋ยวไปสรุปขายให้ลูกค้ากันโอเคครับฝากไว้ให้ดูสวยๆหนักๆแบบนี้ก็เจอได้นะโอเคครับไปแล้ว